อัปเดต หก แชมป์โลกคนไทยที่ยังครองเข็มขัดแชมป์โลก ONE ณปัจจุบัน คนที่ หนึ่ง The Kicking Machine ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทและคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทที่ก้าวเป็นเบอร์หนึ่งทั้งสองพิกัดรุ่น คนที่ สอง ตะวันฉาย แชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ปีหน้ามีคิวป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์บอนต่อในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ คนที่ สาม พระจันทร์ฉายเจ้าสกินเทปโดยการข้ามสายมาชิงเข็มขัดสีทองเส้นที่ สอง ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับอดีตแชมป์โลกโจนาธานดิเบลล่า และสามารถสร้างประวัติศาสตร์นั่งแท่นเป็นแชมป์โลก ONE สองประเภทกีฬาได้สำเร็จ คนที่ สี่ สแตมแฟร์เทค นักกีฬาหญิงไทยคนแรกที่ต้องจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่ครองแชมป์โลก ONE สาม กติกา คิกบ็อกซิ่ง มวยไทย และ เอ็ม เอ็ม เอ คนที่ ห้า เพชรจีจ้าเจ้าของฉายา The Queen นักชกหญิงสุดแกร่งที่ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า ไฟต์เท่านั้นใน ONE ในการพิสูจน์ตัวเองจนขึ้นมาระดับแนวหน้าของโลก รวบเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งมาครองได้สำเร็จจนปัจจุบัน และคนที่ หก ซุปเปอร์บอนที่เอาชนะคะแนนมารัตจนคว้าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลมาได้สำเร็จ ปีหน้ามาลุ้นต่อกันว่าซุปเปอร์บอนจะกระชากแชมป์โลกมวยไทยจากตะวันฉายได้หรือไม่ เพื่อนๆชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ